มีตัณหาแล้วก็มีอุปาทาน เกิดความรู้สึกเป็นตัวเรายึดมั่น ในสิ่งที่อยากนั้นนั้น สิ่งที่เรียกว่าตัณหาก็แจกลูกไปตาม อารมณ์หรือว่าอาตัณหาในรูปตัณหาในเสียงตัณหาในกลิ่นตัณหาในรสตัณหาในโผฏฐัพพะตัณหาในธรรมารมณ์ เมื่อเป็นสัญญาก็แจกไปตาม อารมณ์นั้นว่ารูปสัญญา สัทธสัญญา จนกระทั่ง ธรรมสัญญา เมื่อมีสัญญาเจตนาวิตกวิจารก็เหมือนกัน ก็แจกไปตามอารมณ์ คือมันมีสัญญาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มีวิตกในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มีวิจาร ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่เรามีตัณหาแล้วเป็นสังขารขันธ์แล้ว มีตัณหาก็เกิดอุปาทาน ความรู้สึกเป็นตัวเรา ผู้อยากผู้ยึดถือ นี่จะแจกไปตาม วัตถุมันเป็นที่ตั้งหรือกิริยาอาการมันเป็นที่ตั้ง ว่ากามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลปตุวาปาทานอัตวาทุปาทาน ไม่ว่าจะยึดถือในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ตามมันยังยึดถือในรูปแบบของกาม แล้วยึดถือด้วย ทิฏฐิแล้วก็ยึดถือด้วยศีลัพพตะแล้วยึดถือด้วยวาทะวาตน มันก็เลยมีอุปาทาน หลังจากตัณหา ตอนนี้ความรู้สึกว่าตัวเราว่าของเรานะเป็นความโง่ที่สุดนะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ มีความอยากแล้วจะเกิดความรู้สึกว่ามีเราผู้อยาก ก็มันก็เร็ว ยังไม่ยิ่งกว่าสายฟ้าแลบ พอเกิดตัณหาก็เกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นไปถึงกับว่ามีเราผู้อยากผู้ต้องการเต็มที่แล้ว ก็เรียกว่าเกิดภพ อุปาทานให้เกิดภพภพคือความมีความเป็น ความมีความเป็นแห่งตัวเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ตามความ รู้สึกที่รู้สึกอยู่ ยึดถืออย่างมนุษย์เป็นมนุษย์ยึดถืออย่างเทวดาเป็นอย่างเทวดายึดถืออย่างสัตว์นรกเป็นสัตว์นรกยึดถืออย่าง สัตว์เดรัจฉานก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุให้เกิดภพภพคือความมีความเป็น เมื่ออุปาทานกระทำให้เกิดภพภพนั้นเป็นกรรมภพ เรียกว่ากรรมภพภพ ที่เป็นการกระทำให้เกิดภพ พอต่อมาอีกภพนั่นก็กลายเป็นวิบากคือได้เป็นภพขึ้นมาแล้ว ก็เรียกว่ามีภพ คำว่าภพนี่มีเป็นสองขยักอยู่ว่ามันเป็นการกระทำให้เกิดภพก็มี เรียกว่ากรรมภพ ถ้าภพนั้นมีภพสมบูรณ์แล้วก็มีต่อมาก็เรียกว่าวิภาวิบาก วิบากภพ นี่ความรู้สึกเต็มที่แล้วมีตัวฉันเต็มที่แล้ว ก็เรียกว่ามีชาติภพให้เกิดชาติ เกิดเป็นตัวตน ที่สมบูรณ์ในความหมายเกิดมีความเป็นตัวเป็นตนในความหมายที่สมบูรณ์จนเป็น ชาติอย่างนั้นชาติอย่างนี้แล้ว เช่นเป็นชาติมนุษย์อย่างนี้เป็นต้น ตามความรู้สึกและบัญญัติกันว่าเป็นชาติอะไร นี่ชาตินี่ก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งปวง ความแก่ความเจ็บความตาย ความ ประสบของไม่รักความพรากจากของรักความไม่ได้ตามใจหวังอะไรก็ตาม มันก็จะเป็นความทุกข์ขึ้นมา เพราะมันมีชาติคือตัวตน มายืนมายืนมายืนโรงอยู่ มันก็เลย โง่ไอ้ตัวตนนี่ไอ้ชาติตัวตนนี่มาจากความโง่ นั่นมันก็โง่ พอที่จะยึดว่าความ ความ ชราของเราความแก่ของเราความตายของเราอะไรของเรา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 เนี่ยไอ้สิ่งเหล่านั้นซึ่งมันเป็นธรรมชาติอยู่แท้ๆมันก็เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา เช่นความแก่ความเจ็บความตายนี่เป็นของธรรมชาติแท้ๆถ้าจิตอย่าไปเอามาเป็นความ เกิดแก่ตายของเรามันก็ไม่ต้องเป็นทุกข์หรอก จิตนี่ต้องไปโง่เอาความแก่เจ็บตายเป็นต้นมาเป็นของฉันก่อนมันจึงจะ เป็นทุกข์ นี่คือทุกข์จริงมันอยู่ตรงนี้ ทุกข์ก็ไปยึดถือเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นของตน ถ้าจิตไม่ยึดถือเอา ความแก่ความเจ็บความตายมาเป็นของตนมันก็ไม่เป็นทุกข์ในส่วนนี้ แม้ว่ามันจะทุกข์ในเรื่องร่างกายเจ็บป่วยไปตามแบบของความแก่ความเจ็บความตายมันก็เป็น เพียงความเจ็บปวดเป็นเพียงทุกขเวทนาตามธรรมดา แต่ถ้าไปยึดถือเอาทุกขเวทนานี้มาเป็นของเราทีหนึ่งแล้วไอ้ความทุกข์มันก็ถึงที่สุดเลย มันเจ็บปวดถึงที่สุดเป็นทุกข์ถึงที่สุด พระอรหันต์สลัด กิเลสอุปาทานได้แล้ว ร่างกายของท่านจะแก่จะเจ็บจะตายมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของร่างกาย จิตใจของท่านไม่ได้หลงไม่ได้รู้สึกไม่ได้เป็นไปในทางที่จะรู้สึกว่าแก่เจ็บตายแก่ฉันหรือของฉัน ดังนั้นท่านจึงไม่มีความทุกข์ในส่วนนี้ เป็นเพียงทุกขเวทนาว่าร่างกายมันมันเจ็บอันนี้ มันก็รู้สึกเป็น ทุกขเวทนาอยู่ที่ตรงนั้นแต่จิตไม่มาถือเอาเป็นของฉัน ไม่เป็นนิมิตแห่งความตายไม่น่ากลัวไม่อะไรหมด ท่านจึงไม่เป็นทุกข์ในส่วน นี้ในส่วนที่ใหญ่ที่จริง คือทุกข์เพราะไปยึดเอามาเป็นของเรา ความแก่ความเจ็บความตายมีอยู่ตามธรรมชาติมันก็เป็นทุกขเวทนา เด็กเล่นอย่างนั้นฮะ แต่พอจิตมันโง่ไปเอาความแก่เจ็บตายมาเป็นของเรานี่มันก็ทุกข์ถึงที่สุดเหมือนที่เราเป็นทุกข์กัน ด้วยความแก่ความเจ็บความตาย ให้จำง่ายๆตรงนี้ก็จำว่าท่านกล่าวไว้ว่าพระอรหันต์ ท่านไม่ถูกลูกศรดอกที่สอง อุปมานี้ทำให้จำง่าย คือ เปรียบอุปมาว่า ถูกยิงด้วยลูกศร ดอกเล็กๆก่อน เหมือนกับ เข็มแทงธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ แล้วต่อมาถูกยิงด้วยลูกศรอันใหญ่อาบยาพิษนี่เจ็บเท่าไหร่คิดดู ยิงด้วยลูกศรธรรมดาสะอาดเด็กเล่นนี่แพ็กก็ เจ็บเท่านี้ ทีนี้มีลูกศรอีกอันหนึ่งใหญ่โตเลยอาบยาพิษด้วยยิงพรวดเข้ามาอีกมันเจ็บเท่าไหร่ดอกลูกลูกศรดอกที่สองมันให้ความเจ็บเท่าไหร่ นี่พระอรหันต์ไม่ถูกลูกศรดอกที่สองนี่ ถูกแต่ดอกที่หนึ่ง เช่นว่าความแก่เจ็บตายเกิดขึ้นมันก็เป็นทุกขเวทนาเหมือนกับเด็กเล่นนั่นแหละ มันไม่ยึดถือเอาเป็นความแก่เจ็บตายของกูของเราท่านจึงไม่ต้องทุกข์เพราะอุปาทาน ความทุกข์เพราะอุปาทานของท่านไม่มี มีความทุกข์ตามธรรมดามันก็เหมือนกับถูกลูกศรเล็กๆเด็กเล่น ไม่ถูกลูกศรดอกใหญ่ที่อาบยาพิษ นี่ชาติมีความเป็นตัวตน เพราะชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะโสกะเทวะทุกขะที่เป็นความทุกข์ทั้งมวล เพราะมันมีตัวตนสำหรับยึดไอ้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นของฉัน ความแก่ของฉันความตายความเจ็บของฉันความตายของฉันอะไรก็ของฉัน ทุกข์นี่ทุกข์ใหญ่ทุกข์จริงทุกข์เหมือนกับลูกศรดอกใหญ่อาบยาพิษ ที่มันเป็นอยู่เองตามธรรมชาติมันก็ทุกข์เท่านั้นน่ะ ปุถุชนก็ถูกพระอรหันต์ก็ถูก เพราะเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังแก่เจ็บตายโดยร่างกายอยู่นั่นแหละ แต่โดยจิตใจท่านไม่ยึดถือ นั้นท่านจึงไม่มีความทุกข์ที่เนื่องมาจากแก่เจ็บตายมากเหมือนเราเรามันมีมาก มีความทุกข์เนื่องด้วยความแก่เจ็บตายนี่มากเหลือประมาณ ซึ่งไม่มีแก่พระอรหันต์เลย จึงว่าพระอรหันต์ไม่ถูกลูกศรดอกที่สอง ซึ่ง ซึ่งใหญ่โตมากเจ็บปวดมาก นี่เรียกว่ามาถึงความทุกข์เลยนะในร่างกายที่ยาววาหนึ่งนี่หนาคืบเนี่ยมันมีความทุกข์นึง ที่นี่ ที่เก่งจริงต้องการให้ดู ในข้อที่ว่าไอ้ที่มันเป็นมาอย่างนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ลึกลับไม่ใช่พิเศษ อะไรมันเป็นไปตามธรรมชาติ เกิดสัมผัสแล้วเกิดเวทนาแล้วเกิดตัณหาแล้วเกิดอุปาทานแล้วเกิดภพแล้วเกิดชาติแล้วเกิดทุกข์ นี่ไม่ใช่ของ พิเศษ หรือว่าเอาเป็นตัวตนอะไรได้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ที่เรียกว่าธรรมัตถิตตา เป็นไปตามธรรมชาติตั้งอยู่ตามธรรมชาติ เป็นตถาตาเป็นอย่างนี้เอง ถ้าเห็น ความจริงข้อนี้เห็นว่าอย่างนี้เองเห็นไปตามธรรมชาติแล้วมันไม่เกิดความยึดถือได้ แล้วความจริงมันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่มีตัวตนอะไรที่ไหน ในตัวตนนี่เป็นผลของความโง่เกิดขึ้นมาโง่แล้วมายึดเป็นตัวตนเป็นของตนไม่เห็นเป็นของธรรมชาติธรรมดา มันก็เลยมีความทุกข์เพราะยึดถือ ถ้าเห็นเป็นธรรมชาติธรรมดาเป็นตถาตาเป็นธรรมติตตาแล้วมันก็ไม่ได้ยึดถือมันก็ไม่ได้เป็นทุกข์